สิ่งที่มาของคนไม่จริงใจโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งที่หลอกลวงที่สุดคือหน้า สิ่งที่มีค่าที่สุดคือใจ สิ่งที่เชื่อไม่ได้ที่สุดคือปาก สิ่งที่เข้าใจยากที่สุดคืออารมณ์ สิ่งที่ไร้ค่าที่สุดคือคำพูด นี่แหละครับที่มาของคนไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นบางครั้งอะครับ เราเองจะต้องใช้องค์ประกอบมากมายที่จะตัดสินใจ เพื่อที่จะเชื่อใคร เพื่อที่จะคบใคร เพื่อที่จะเดินทางไปต่อกับใครคนใดคนหนึ่ง ต้องใช้หลายอย่างเพื่อประกอบการพิจารณา แต่ถ้าเกิดว่าเราพิจารณาได้แล้ว เรานิ่งแล้ว เราสะเด็ดน้ำแล้ว นั่นแหละครับ คือความสุขที่จะไปกับคนที่เคียงข้างอย่างจริงใจ ส่วนคนที่ไม่จริงใจครับ ทิ้งมันไว้ข้างหลัง แล้วปล่อยมันอยู่ตามลำพัง ไม่ต้องไปสนใจกับมันทั้งสิ้น แล้วเราเองครับ จะมีความสุขแบบสมบูรณ์ที่ไม่มีใครจะมาทำให้คุณมีความทุกข์ไปได้ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ